สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการโจเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเด้อพี่น้องเด้อทุกท่านคะเรามาดูวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบแปด ใจจับคู่หลุดอีกแล้วนะคะทุกคน <coughs> ใจให้เด่นแปดและเจ็ดนะคะพี่น้องคะมาสาม ห้า หก สี่ เจ็ดพี่น้องเด่นเจ็ดเข้าเจ็ดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ห้อยหกนะคะหนึ่งหลุดเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน ไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะ ถ้าช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องหยุดก่อนเดี๋ยวค่อยมาตามใหม่นะคะพี่น้องคะสถิติกะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนเพราะว่าใจก็เอาจากสถิติตัวเลขเมื่อวานมาคำนวณวันนี้เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะคำนวณตามสูตรเนาะพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกมือนะคะพี่น้อง มาดูค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้วันจันทร์ใจได้อยู่ที่เลขสามและเลขสองเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้ใจได้ทั้งหมดแปดคู่นะคะทุกท่าน สาม สี่ สาม เจ็ด สาม หก สาม ห้า สองนะคะทุกท่าน สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง หกนะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ สาม สอง สอง สาม เอฟ ซี ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ คู่ที่ชอบวันนี้นะคะทุกคนใจมัก สาม เจ็ด เจ็ด สาม ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้พี่น้องคะหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบเนาะพี่น้องเนาะคนเฮากะมักบ่คือกันเนาะค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ด เลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ